หอมจริงๆมันคืออะไร
คือ
มันคืออะไร
ผมตดนะ
ไอ้
ณคลินิกแห่งหนึ่ง สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับเป็นอะไรครับ
เป็นคนไข้ครับพาม หยอกหยอกครับหมอช่วงนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีครับแถมดวงไม่ดีด้วยวันก่อนเดินผ่านหมอดูฝรั่งหมอดูทักเลย
ทักว่าอะไรครับ
Hello พาม
หมอขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว <laughs> ผมไม่สบายจริงๆครับหมอ
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
ก็ ปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ยอมตดมีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวดเป็นประรวดในลำไส้ลมหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนเป็นประจำปอดช้ำเป็นแผลมีรังแคเต็มศีรษะอุจจาระไม่ออกเข่าศอกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันขาแข้งสั่นความดันโลหิตสูงลงพุงหน้าเกลียดจุกเสียดแน่นเฟ้อแถมเรอเหม็นเปรี้ยวเคี้ยวข้าวไม่อร่อยโดนต่อยตามตัวปวดหัวรุนแรงแมงกินฟันคันง่ามนิ้วคันตามซอกเล็บคันตามง่ามขา โว้ยจบแล้ว
เอายานี่ไปกินไม่เกิน3 วัน
3 วันหาย
ตายครับ
เฉียบ คุณหมอครับช่วงนี้ผมมีอาการปวดท้องด้วยไม่รู้ผมเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่า
ปกติทานข้าววันละกี่มื้อครับ
2 มื้อครับ
มื้อไหนบ้าง
มือซ้ายกับมือขวาครับคุณหมอครับพามพามพาม
เอาล่ะดูอาการแล้วคุณไม่น่าเป็นอะไรมากเดี๋ยวหมอให้อาหารเสริมนิดหน่อย
อะไรครับหมอ
โปรตีนหมอนี่แหละ
เฉียบ